ปรากฏว่านางพยาบาลไปทำให้คุณแม่ช็อก จนท่านเป็นเจ้าหญิงนิทราไป
40 วันแล้ว
นอนไป 40 วันแล้ว 40 กว่าวันแล้ว สิ่งที่เราอยากจะรู้คือหนึ่งคุณแม่ยังอยู่
กินอยู่กัน ครบ วันนี้ทำงาน
สะดวก
สะดวก ไม่ ผ่าน สังขาร โทรม แล้ว ถ้า ไม่
เกิน3
วัน
ยังอยู่
ยัง พอไหว
นานแค่ไหน
ระยะ
ระยะ
หนึ่ง
หนึ่ง ใกล้ หมด แล้ว เจ้าดำบอก
แล้ว แม่มีอะไรจะสื่อสารกับลูกไหม เพราะตอนนี้แม่พูดไม่ได้
ไม่รู้มา
ช้าไป
ช้าไป
ถ้า
ด้วย
ด้วย
กรรม
กรรม บังคับ
บาย ไม่ต้องกังวล
ผ่าน
สี
สี
โอเคครับ ครับ
ใคร
ใคร
ว่างยกมาเลย
ยกมา มา
ครับผม
ใครว่างยกขึ้นมา
อธิบายเลยครับ
คุณแม่ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลรามา
อธิบายเลยครับ
แล้วคุณแม่เนี่ย กำลังจะหายปรากฏว่านางพยาบาลไปทำให้คุณแม่ช็อก
อามา
จนท่านเป็นเจ้าหญิงนิทราไป
40 วันแล้ว
นอนไป 40 วันแล้ว 40 กว่าวันแล้ว สิ่งที่เราอยากจะรู้คือหนึ่งคุณแม่ยังอยู่ เมื่อกี้ท่านว่าคุณแม่ยังอยู่ แล้วตอนนี้ ท่านจะหายไหมจะตื่นไหม
ชื่อ
วันที่ 28 ตุลาคม 2479 ค่ะ ปีชวดค่ะ
รอเปิด รูป อยู่ กินอยู่กัน ครบ วันนี้ทำงาน
สะดวก
สะดวก ครู่นะ เปิดอยู่
ครู่นะครับ
ใครเสร็จแล้วลงข้างล่างเลยนะคะ จะจัดพิธีรอพระทำพิธีพรุ่งนี้ค่ะ
ลงข้างล่างเลยครับเสร็จแล้วลงข้างล่างได้เลย
เดี๋ยวตรงนี้จะจัดประรำพิธีค่ะ ขอทางด้านหลังพี่โต หลบทางหน่อยค่ะไม่เห็นแล้ว เสร็จแล้วลงด้านล่างได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเขาเอาถ่านเข้าไปก่อน
ปวด
เอา
ไม้ปวด
ระวังตรงนี้
วางประมาณนั้นไหน
ยกมาข้างบนยกขึ้น
พื้นขวด
เสร็จแล้วลงข้างล่างเลยครับอย่างนี้
เป็นพรุ่งนี้มาไหมเฮียหรือว่าพรุ่งนี้ค่อยมาถาม
เดี๋ยวหนูเสร็จเดี๋ยวหนูลงตามไปคุยข้างล่างพี่
ครับครับ
เออพี่เอาอันนี้มาไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันเลย อุ้มขวด
ไม่ ผ่าน สังขาร โทรม แล้ว ถ้า ไม่
เกิน3
วัน
ยังอยู่
ยัง พอ ไหว ใช่ไหมฮิม
ครับผม อันนั้น
แม่
เป็นป๊อปพรุ่งนี้
ยาย เขา แค่12
ชั่วโมง
ฮิม
12 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง12 ชั่วโมง
12 ชั่วโมง
คะ
งง
งง
คือแม่ยายเฮียค่ะเป็นอาการเดียวกันแต่อันนี้คือมาหารีบมาหาอากง
อ๋อ
ก็เลยรอดกลับคืนมาได้แต่อันเนี้ยคือ
นาน
ร่างกายท่านโทรมไปแล้วคือเหมือนกลับคืนมา ก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้ แล้วอย่างเงี้ย
ก็คือเราอยากจะทราบว่า ตอนเนี้ยท่านยังอยู่วิญญาณท่านก็ยังอยู่กับร่างใช่ไหมคะ
อยู่
อยู่
แล้วสิ่งที่เราได้สื่อสารตอนที่ท่านเป็นเจ้าหญิงนิทราเนี่ยท่านรับรู้ไหมคะ
รู้
แล้วท่านจะอยู่ได้ นานแค่ไหน
ระยะ
ระยะ
หนึ่ง
หนึ่ง ใกล้ หมด แล้ว เจ้าดำบอก
แล้ว แม่มีอะไรจะสื่อสารกับลูกไหมเพราะตอนนี้แม่พูดไม่ได้
ไม่รู้
ถ้าคุณแม่ต้องถึงวันนั้นจริงๆ จะกราบขอความเมตตาอากง แล้วก็ฮุกโจ้ได้โปรดรับแม่เป็นลูกศิษย์ให้ได้ไปปฏิบัติธรรมด้วยกัน
รับได้ แต่ไม่
สามารถ
สามารถ ชนะ แรง กรรม แต่ละคนได้ดอก
ถ้าแม่ไปนี่แม่ไปดีไหมคะ
ก็อยู่ที่เวรกรรมที่ท่านสร้างมา
หมด
คืออะไรหมด
ก็กรรมที่ท่านสร้างมา
หมด ไป นิ่ง
อืม
มา
ช้าไป
ช้าไป
ถ้า
ด้วย
ด้วย
กรรม
กรรม บังคับ
ถ้ามาช้าไปก็ขอให้หุกโจ้อวยพรให้คุณแม่ที่ยังมีลมหายใจอยู่เนี่ยให้ท่านสุขสบายไม่ต้องกังวล
ผ่าน สี
สี โอเคครับครับ
ขออากงเจิมให้เป็นสิริมงคลลูกหนูค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วใช่ไหมคะมีอีกไหมคะที่อาจารย์มา